รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทิติรัตน์ อัศวโชติสิริ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่หลังเซ็นทรัลบางนา ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กค่ะ ฉันแพ้หมดเลย แพ้ภูมิแพ้ หนึ่งอาทิตย์อะฉันไปหาหมอที่วิชัยยุทธไง กินเข้าไปแม่บานสามชั่วโมงอะมันก็หายเงียบเลยนะ ไอ้ผิวเนี่ย คันๆเนี่ย ฉันแพ้หมดเลยหมอบอก คันอย่างเดียวเลยเนี่ย จะกินไอ้กุ้ง กินส้มตำอ่ะ ห้ามใส่กุ้ง แล้วก็กินไอ้พวก ไอ้ทะเลทะเลเนี่ย แล้วฉันก็ชอบไง แล้วก็ซื้อปลาหมึกมาทอดกิน แล้วซื้อปลาหมึกสดมาทอดใส่แป้งโกกิโหยิ่งเน่าทั้งตัวเลย แล้วตอนนี้หมอไม่ให้กินแล้ว ไปวิชัยยุทธเขาเลือดไปตรวจทำอะไรหมดเลย เวลาไม่กินยาเนี่ย ก็ขึ้นคัน แต่เวลาเลิกกินเนี้ยมันก็ขึ้น เวลาไม่ เวลากินมันก็เป็นแต่ฉันไม่ไหวฉันเจ็บตับอ่ะ เบื่อแล้วยาก็ไม่ไม่กินละ กินของพี่ กินเช้าสองเย็นสองไง ก็มันก็หายละสิ แล้วแผลที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ เป็น เป็นสะเก็ดหลุดไปอ่ะ แล้วตรงใต้ผิวอ่ะ มันจะไม่เป็นก้อนๆคันๆนะ มันหายเลยอ่ะ ยันข้างในผิวเราอ่ะ ผิวเราขาวใช่ไหม เวลาเป็นมันก็เป็นรอยๆดำๆไม่เป็นไร แต่ขอให้มันหายคันแล้วก็มันก็ยุบลงใต้ผิวหนังด้วยนะ เป็นแผลเป็นก้อนๆมาจับผิวแล้วมันก็หายคันแล้วมันก็เรียบเลยหมอยคนงานมันลูกค้ายังถามเลย เหมือนผีเข้าเลยอ่ะ แบบบางทีนะมันเห่อขึ้นหน้าขึ้นปากขึ้นอะไรน้ำปลาฉันก็กินไม่ได้แล้วเนี่ย น้ำปลาพวกหมักหมักดองดองเนี่ยแพ้หมดเลยอ่ะ
อินคาออยล์ น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็น มีคุณค่าทางโภชนาการโอเมก้า สาม หก เก้า วิตามินเอและอี บำรุงสมอง ฟื้นฟูร่างกาย ผลิตภัณฑ์จากเกษตรอินทรีย์โดย เป็นเอกพารวย